Work Life Balance ก็ตรงตัวเลย Work เท่ากับงาน Life เท่ากับชีวิต Balance คือความสมดุล รวมกันเป็นการรักษาความสมดุลของการทำงานและการใช้ชีวิตให้เคียงคู่กันอย่างกลมกล่อมและมีความสุข แต่ในความเป็นจริง work much harder than life หรือก็คืองานมักหนักกว่าการใช้ชีวิตนะสิ คนเราทำงานเฉลี่ย1/3 ของวัน 5 วันต่อสัปดาห์ 14 วันหยุดนักขัตฤกษ์และ 10 วันลา สรุปง่ายๆ 1 ปีมี 365 วัน เราทำงานกันไปแล้ว 237 วัน โดยมีวันหยุดเพียงแค่ 128 วันเท่านั้น คิดเป็น 35% ของทั้งหมด แล้วแบบนี้ work life balance ตรงไหน นี่น่ะมันเป็นจริงได้แค่ในทฤษฎีเพ้อฝันหรือเปล่า ถ้าหากเป็นคนปกติก็อาจจะคิดอย่างนั้น แต่ไม่ใช่สำหรับผม ผมได้คิดค้นวิธีการของผมแล้ว โอ๊ย ทุกคนครับ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไง ถ้าทุกคนมีความคิดที่ว่า งานก็ต้องถ่าย คลิปก็ต้องตัด แล้วก็อยากไปเที่ยวอีกต่างหาก ถ้าเป็นผมนะ ผมจะทำมันทั้ง 3 อย่างเลยและจะบอกให้ว่าผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ แล้วเพิ่งจองไปเมื่อกี้ด้วย เพราะงั้นเราจะไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานกันแบบเบียวเลียวเต็มที่ไปเลย โอเค อย่างที่ทุกคนรู้นะ อันนี้จะเป็นบ้านของผมที่อยู่นนทบุรี ซึ่งข้างในตอนนี้ผมก็ยึดเป็นออฟฟิศของผมแล้วนะ ก็จะมี MacBook เอาไว้ตัดต่อของผม 1 อัน แล้วก็คอมของคนตัดต่อผมอีก 1 อันนะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมวันนี้ อย่างที่ผมบอกเราจะเที่ยวแล้วก็ทำงานไปด้วย เพราะงั้นเราจะย้ายออฟฟิศทั้งหมดนี้ไปที่โฮมสเตย์นั้นด้วย เออใช่ ตัดต่อผมนอนอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวต้องรีบไปตามตัดต่อให้เขาเตรียมตัว ที่นี่ เจ๊น้อย เราไปเที่ยวกันเถอะ เราไปโฮมสเตย์กัน
นอนไม่ตอน8 โมงเลย
<laughs> ไปนอนในรถเร็ว เดี๋ยวหอยมันกลับบ้านไปก่อนเร็ว อ้อนอกจากที่ผมเพิ่งจองโฮมสเตย์ไปเมื่อ 5 นาทีที่แล้ว ผมก็ยังไม่ได้บอกทีมงานผมเลย เพราะอย่างนั้นเขาก็เพิ่งได้รับรู้ชะตากรรมของเขาณตอนนี้เลย นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันสดขนาดไหน ผมถามเขาว่าถ้าจะจองตอนนี้ทันไหมครับอู้วันที่เท่าไหร่หรอคะผมก็บอกไปเลยว่า วันนี้แหละครับ ย้ายออฟฟิศ
เอาได้เหรอจ๊ะ ทำเหี้ยอะไรอยู่นะเจ๊ ต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ยเสื้อผ้าอย่างเดียวปะ เสื้อผ้าอย่างเดียวแล้วก็เอาคอมไป คอมแผ่น เจ๊ ไอ้เจ๊
ไปเที่ยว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 เรามีเที่ยวเรามีเที่ยว
กู ไม่นอนอะ
และที่ที่เราจะไปนั่นก็คือโฮมสเตย์ป่าชายเลน จุดบรรจบกันระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็ม จนกลายมาเป็นน้ำก่อยแห่งนี้ ก็เหมือนกับผมที่กำลังจะไปทำงานและใช้ชีวิตไปพร้อมกัน ค่อยๆ ผสมผสานกันอย่างลงตัว และกลายมาเป็น work life balance ที่แท้จริง ที่นี่มีกิจกรรมพาล่องเรือชมป่าชายเลน พาไปส่องหอยชาวบ้านกันแบบสดๆ เอ้ยผมหมายถึงว่าพาไปดูฟาร์มหอยแครงและหอยนางรมแล้วจับมากินกันแบบสดๆ แถมได้ทักทายเพื่อนๆปลาตีนและลิงแสมแล้วมาจบกันด้วยมื้ออาหารสุดวิเศษที่เกิดขึ้นได้ด้วยฝีมือของผม โอเคครับ ได้เวลาแล้วคุณเท่ทีมงานของผม เราไป Work Life Balance กันเฮ้ยเพื่อนมึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เดินข้ามเร็วๆหน่อยพี่ เดินเร็วไปเร็วๆหน่อยไป ไอ้ยังหนีอ่ะ ไปเร็วๆหน่อยไป
ไล่กูทำไมก่อน
เหลืออีก4 นาทีนะครับก็จะถึงแล้วในที่ผมเห็นคือมันจะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะมันไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่วิวตามที่ผมเห็นในเน็ตไง มันเป็น
คุณมาถึงแล้ว
ฮะ ไหนโฮมสเตย์ในฝันของเรา
นี่ไงในรูปอะเห็นปะแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้ อาจจะต้องไปอีก
ไปไงอ่ะ
เรือ ขอไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วกันนะ
เอ้ยอาจจะเดินนี่ข้ามสะพานไปไง
อ่านป้ายดีๆอ่านป้ายเรือริมเลข้างบนสีแดงมันเขียนว่าอะไร
ทำไมวะไหน ที่จอด รถล็อก
จองเอาไว้เปล่า
ใช่ครับ
อ๋อน่าจะใช่พอดีผมมาส่งลูกค้าเอานั่งไปเลยไหม
อ๋อ อันนี้นั่งไปเลยก็ได้ครับนั่งเรือใช่ไหม
ได้ได้โอเค นั่งเรือครับต้องนั่งเรือไป
เรือแบบไหนล่ะครับ
เรือเล็กไม่จมเราทำมืออาชีพ
ไม่ ได้กลัวจม
พอดีมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
อ๋อได้ไปได้หมด
ไปได้เนอะ
ได้
โอเคไปได้ก็ไปได้
ไปได้ก็ไปได้
มาฉันช่วย
อุ้ยขอบคุณครับเพื่อนผมบอกว่าไม่อยากทำงานอยู่ที่บ้านครับอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างผมก็เลยใจดีมาให้ โอ้นั่นผมไปตรงนั้นแล้วพวกคุณเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมเล่าบอสที่บริษัทพวกคุณพาคุณมาทำงานอะไรแบบนี้ไหมเล่า
โอ้
โอ้
ระวังระวังระวัง
30,000นะจ๊ะ30,000 <laughs> บอสผมก็อยู่หน้าเรือเลยนะ ว้าว <laughs> 30,000น้องไว้ ว้าวพร้อมกันเราออกมาเที่ยว เราออกมาทำงาน เราออกมาเที่ยว เราออกมาทำงานวิ่ง โอ้นี่ไงข้างหน้าเรามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับข้างหน้าเราเลยผมตื่นเต้นจังเราต้องขึ้นกันดีๆระวังกันล่ะ
ยอมไปไว้ก่อนเลย
โอเคเทียบท่า กระชึบกระชึบเอา ไม่เป็นไรครับคุณถือ 30,000 ไปเถอะ
แพงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้รอดปลอดภัยอยู่มาขึ้นมา
ระวังลงระวังลง
เอาไว้ก่อนเอาขึ้นไปก่อนไหมลุงครับเดี๋ยวผมขอเอาขึ้นไปก่อนนะ
ครับ
มาพักโฮมสเตย์ชิลๆกับการทำงานที่ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นี่สิมัน ได้ใช่ไหมยิ่งถ้ามีเครื่องดื่มเก๊กฮวยของคุณอีกโอ้ยได้เลยอ่ะ
ยิ้มเลยอย่างเงี้ย
อ้าว แล้ว อ๋อโอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูตัวบ้านพักของเราโล่งมากแต่มีเตียงนอนอันเดียวจริงอันนี้ก็ผมไม่เคยคาดหวังอะไรหรูหราจากโฮมสเตย์อยู่แล้วนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันดูเปล่าเปลี่ยวไงเพราะว่าข้างในมันมีแค่เตียงเดียวเนาะส่วนที่เหลือมันโล่งเลยอะตรงนี้มันก็จะเป็นบ้านของเราเนาะซึ่งข้างหน้าบ้านน่ะก็จะมีพื้นที่เหมือนระเบียงก็แล้วกันเอาไว้คอยสังสรรค์สันทนาได้ข้างบ้านเราก็จะเป็นการตกปลาเนาะสามารถตกปลาตรงนี้ได้ส่วนวิวนะครับป่าชายเลนแล้วก็มีปลาเก๋านะฮะอันนี้ปลาเก๋าตัวสีขาว
สงสารแต่แม่ปลา
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็รับชมภาพโดรนแล้วกัน และตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาออกปฏิบัติการล่าหอยกันแล้วไป เร็วเขาไปใส่ชูชีพกันหมดแล้วเนี่ยเขารอแต่เราเนี่ยแล้วมันเรือรอบสุดท้ายแล้วนี้ไป
เดี๋ยวเราไปอีกลำหนึ่ง
ฮะ
อ๋ออีกลำหนึ่ง
อ๋ออีกลำหนึ่ง ออกมาครบ ก็นี้เป็นช่วงเวลากิจกรรมก่อนที่ตอนคืนเราค่อยทำงานกันแหละเนาะตอนนี้เราก็สนุกสนานกับกิจกรรมกันสักหน่อยละกันไม่ได้อู้นะนี่สวัสดีครับคุณเซบาสเตียนอันนี้ก็จะเป็นพ่อบ้านส่วนตัวของเรารบกวนหน่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ VIP ของผมก็ต้องเป็นตรงนี้ สวัสดี เหล่าชาวเลสวัสดีครับ ฮัฟ ผมไม่รู้ว่าปกติแล้วตอนที่คุณมาขึ้นเรือแบบนี้แล้ว คุณจะคิดเหมือนผมไหมว่าโซนข้างหน้าตรงเนี้ยก็ว่าพิเศษแล้ว VIP แล้ว แต่มันก็จะมีโซนแบบ VVIP อ่ะยังไงวะ พี่ผมนั่งตรงนี้ได้ไหม ฮอดา ฮอดาฮอดาฮอดึงตะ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 ดึงมันไงล่ะ ใครจะ exclusive ว่าผมอีกแล้วอันนี้ ยิว ยิว ยังไม่ทันลงน้ำเลยเปียกหมดละ ผมอยากรู้จังว่ามันจะมีปลาอะไรที่โผล่มาไหมอ่ะ แจ็ค แจ็ค แจ็คไปใกล้กับรถจังแจ็ค อะไรแจ็คแจ็คต้องมาจับเอวรถแจ็คจะกลางมือทำไม
หลับตาไว้นะ ไว้ใจผม
ไว้ใจสิ ฉันบินได้
ไว้ใจผมไหม
ไว้ใจสิ ฉันบินได้
แจ็คแจ็คแจ็ค ผมไม่รู้จะบรรยายความสุดยอดของการอยู่โซน VVIP ตรงนี้ยังไงดีนะ มันแบบ โอ้มันรับบรรยากาศได้เต็มอิ่มมากอ่ะแบบ อันนี้เราก็มาอยู่หน้าฟาร์มหอยนางรมแล้วนะ ก็จะเป็นแง่งไม้หลาย ๆ แง่งเลยอ่ะโอ้เป็นแถว ๆ เลยนะ ดูสิ สวัสดีครับเพื่อนบ้าน
กูเดินมาดีๆ มองหน้ากูทำไม คนละหมัดเอาไหม
อ๋อ นั่นไง มันจะเป็นเหมือนถุงใช่ไหมฮะ ดึงขึ้นมาดูได้เลย อ้าว เนี่ยเหรอ ว้าวว้าว นี่ไง แล้ว นี่ไง แต่ยัง วู้อันนี้แบบเราสามารถลองแงะออกมาดูได้ไหม ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับอันนี้ต่อนะครับผมก็จะปล่อยมันไป วิวอ้าวเหลือที่ระลึกมาให้เราหนึ่งอันเอาเก็บไป <laughs> ตรงโซนฝั่งนู้นนะครับผมก็ให้พี่เขาลองแบบแงะมาให้ดูนะแต่ผมตอนนี้ผมมีข้อสงสัยว่า
เฮ้ยพี่มันยิงน้ำด้วยเหรอ
ใช่
ฮะ
มันอมน้ำไว้อยู่ครับตัวมันอมน้ำไว้เวลาน้ำแห้งอะพวกนี้จะโผล่ได้เห็นเลย
มันยิงน้ำ
หรอ เดี๋ยวนะมันจะเล่นสงกรานต์กับเราด้วยเหรอแต่เมื่อกี้เห็นอยู่นะเนี่ย
พูดอะ
อุ้ยลองชิมเหรอเขาบอกลองชิมว่ะ เอาไหมตากล้อง
ได้
นี่เขาจะเอาเชื้อมาจาก
เข้าใจนะ เข้าใจ โอ้ยขอบคุณครับอุ้ยเสียดายนะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะถ้ามีน่าจะดีเลยอ่ะอันนี้คุณเท่มือขวาของผมเขาจะค่อนข้างชำนาญเรื่องหอยพอๆกับมิสเตอร์แปะหรือมิสเตอร์ปื๊ดนะครับผมยังไงเดี๋ยวรอให้เขารีวิวดู
วิธีดูหอยอย่างแรก
ยังไงครับผม
เราต้องลูบๆก่อน นี
อันนี้เซียน่จริงเซียนจริงไหมล่ะเอ้า
พอลูบเสร็จก็ต้องดมๆ
มันจะมีหอยคู่เกาะด้วยครับแต่ว่ามันอยู่ตาม ใช่มันอยู่เกาะไม้พวกนี้ครับที่ไม้เป็นปักเนื้อลงไปนะ
ไอ้นี่สามารถไปเดินได้ไหมครับ
เดินได้แต่ต้องระวังครับเพราะว่าเนี่ยมันผุมันหักได้
อ๋อประมาณนั้นนี่เองเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็อยากขึ้นมาเลยนะครับมันค่อนข้างอันตราย
แล้วมึงขึ้นไปทำไม
เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนทั้งเราทั้งเขาฮะ
เอ้ยมึงขึ้นไปทำไม
อ้าวขึ้นมาตอนไหนเนี่ยอ้าวเหรอไม่รู้เรื่องเลยอ๋อแต่วิวบรรยากาศดีนะฮะ โอเค สมใจอยากแล้ว ไปกลับกัน อ๋อตามนั้นนะครับทุกคนใครเข้าใจก็มาบอกผมด้วย
ไม้มือที่ว่าเป็นตลอนเนี่ยอันนี้เป็น ฟาร์มเลี้ยงหอยครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้นี่นะทุกคนเห็นไหม
ก็จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 7-8 เดือนเหมือนกันครับ
โอ้นี่ทุกคนเห็นไหม
มีแบบเลี้ยงตลอนแล้วก็เป็นแบบไม้ปักไม้ปักเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับ
ตุกมากนะ ตุกมากจริงๆเลย
อันนี้เราก็แบบชมวิว slow life กันอยู่ตรงนี้นะ ดูสินี่ลองถ่ายสิมันจะมีปลาตีนอยู่น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตัวใหญ่มากโว้ โอ้โห มันว่ายน้ำเก่งมากอ่ะมันกระโดดน้ำเลยอ่ะเมื่อกี้คิดถึงพวกนินจาที่เป็นวิชานินจาเดินบนน้ำอ่ะโอเคเหมือนกับว่าเราได้จุดพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ของเราแล้วว้าว
เดินเข้าไปได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้มันจะมีตัวอะไรไหมครับงูอนาคอนดา
นานๆเจอที
นานๆที
แปลว่ามี
ไหนๆเราก็จะมาทำความดีนะครับเราก็ต้องเลือกจุดในการปลูกสักนิดนึงอู้ตรงนี้มีรูอยู่พอดีเลยนั่นน่ะแง่
แล้วรู้อะไร
<laughs> หยอกเล่นอันนั้นรูปู
อ๋อ
เราไม่ควรจะไปแหย่มันเราก็ปลูกกันดีๆนี่ไปอ่ะปลูกปลาปลูกสนุกจังโอเคเราสร้างภาพเสร็จแล้ว ไป
เฮ้ย
ฮะ
ลิง
ไหนไหน
นั่นกล้องกูเห็น
เหรอโอ้ JK สารคดีสัตว์โลกอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ ฉันเป็นพวกเธอนะ เหนื่อยวะ ลองก้มดูดิ ตรงนั้นอ่ะมี2ตัวอยู่ตรงต้นไม้ แล้วก็อีก2ตัวอยู่ตรงแถวนู้นเหมือนกัน นู่นลูกมัน1 2 3 4 5โอ้
เป็นฝูง นี่ เห็นไหมมันนั่งจ้องมองหน้ามันเห็นปะ
เห็น นี่ผมกำลังล่อลิงด้วยปูนะ ปู เอ้า มันกัดต้นไม้อะแสดงความเป็นเพื่อน เราเพื่อนกัน เราเพื่อนกัน ปู มีตัวหนึ่งอยู่บนหัวเราแล้ว
แล้วมันมาหยุดอยู่ตรงหัวแล้วอ่ะ
ว่าไง ปูไหม ปูสวัสดีไอ้เปียก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคืออะไรอ่ะ
อุ้ยมันขู่เราอ่ะเมื่อกี้
รีบกลับเรือสมาคมอาชูล่ามาแล้วตอนนี้เดอะแก๊งเขากำลังจะมานะรีบรีบหนี
คิดสภาพเราอยู่ท่ามกลางฝูงลิงถ้าเราออกไม่ได้
ไปล้างโคลนก่อนไปพุ่งไปลงน้ำไปล้างโคลนก่อนสนุกแล้วแหละ
เห็นไอ้ตัวนั้นไหม
เป๊ะ
นำไปเลยพี่นำไปเลยเดี๋ยวผมขับตาม
และนี่คือหนึ่งใน 30 คอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นภายใน challenge 30 วัน 30 คลิป ตลอดทั้งเดือนนี้ช่อง JK จะลงคลิปทุกวัน 1 วัน 1 คลิปทุก 4 โมงเย็นในทุกๆวันไม่มีวันหยุดไม่มีวันพัก มันจะทำให้ผมได้พาทุกคนไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์และความท้าทายใหม่ๆ ของประเทศไทยที่คุณอาจมองข้าม ภายใต้เงื่อนไข 1 สัปดาห์ต่อ 1 ภูมิภาค ทั้งภาคกลาง เหนือ อีสานใต้ ผม JK เก็บหมดครบทุก 4 ภูมิภาค และเหตุผลที่ผมทำสิ่งนี้นอกจากแค่ทำ challenge สุดบ้าคลั่งและท้าทายวงการ YouTube ประเทศไทย สิ่งนั้นนั่นก็เพื่อการตั้งเป้าหมายใหม่สุดยิ่งใหญ่ให้กับช่อง JK เพราะเมื่อคลิปสุดท้ายของ challenge ได้ถูกเผยแพร่ครบ 24 ชั่วโมงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นทุกๆไลค์ของทุกๆคนที่เกิดขึ้นภายในทุกๆคลิปตลอด challenge นี้จะกลายเป็นยอดเงินทุนสำหรับโปรเจกต์ใหม่ JK Protocol Zero to Hero ปฏิบัติการกู้โลกที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสัตว์ สิ่งของสถานที่หรือแม้กระทั่งผีสางนางไม้ ถ้าหากโชคชะตาเมินเฉยต่อเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ เมื่อนั้นคือห้วงเวลาทำการ JK Protocol ออกปฏิบัติการช่วยเหลือทุกสรรพสิ่ง พบกับโปรเจกต์นี้ในปีหน้า 2026 เพราะงั้นอย่าลืมว่าทุกยอดไลค์ของทุกๆคนมีความหมายมากกว่าที่คุณคิด เมื่อรอลุ้นและรับชม challenge 30 วัน 30 คลิป ที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปตลอดกาล
โอเค หลังจากที่เราไปทำกิจกรรมของที่นี่เสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็เป็นฟรีสไตล์แล้วข้างหน้าบ้านเราอ่ะมันก็เป็นน้ำที่ไม่ได้ลึกนะ สามารถมาเล่นน้ำข้างหน้าบ้านได้นั่นทีมงานของผมกำลังตกปลาเล่นอยู่อ๋อแล้วผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วทีมงานของผมเนี่ยเป็นเซียนในการตกปลาเลยอู้ดูจากทรงแล้วเก่งเทพเย็นนี้เราจะได้ปลาอะไรกินครับคุณชาวประมง
เราไม่กินปลากัน
อันนี้คือตกอะไรอ่ะ
ตกกุ้งมังกร
ระวังระวังตรงนู้นมีอนาคอนดาครับ เป็นงูยักษ์งูตัวใหญ่เลย ใช่เขาตกอนาคอนดา ไม่เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เหมือนเบ็ดมันตกผมก็คิดว่าลมมัน เหรอ
นี่ไง
ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ ได้เฉย เฮ้ยได้เฉยเลยว่ะตอนแรกตกเอา feel เฉยๆตกเอาบ้าไม่คิดว่าจะได้จริงนี่อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลากดเราทำอะไรกับมันได้ไหมอ่ะ ย่างไปย่าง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 เมื่อกี้เราเอาไปสอบถามเขาแล้วทีนี้เราเอาไปอวดพี่ปรากฏ ว่าตกได้ด้วย <laughs> น้องจ๋านี่พี่ตกปลาได้ด้วยจ้า เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคอวดแค่นี้แหละเรามีเตาย่างให้ไหมครับ อ๋อ บ้านนู้นเหรอ พี่ผมฝากย่างตัวหนึ่งได้ไหมฮะ โอเคเขาก็โชคดีมากนะที่มีพี่ข้างบ้านเขาคอยทำปลาให้โหไม่งั้นผมไม่รู้แน่เลยว่าจะจัดการกับมันยังไงดีโอ้ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยครับข้างบ้านเราก็จะเป็นการตกปลานะสามารถตกปลาตรงนี้ได้ส่วนวิวนะครับป่าชายเลนแล้วก็มีปลาเก๋านะฮะอันนี้ปลาเก๋าตัวสีขาว ตอนนี้น้องเหมือนกับว่าข้าวเย็นเราก็มาแล้วอยู่ตรงนู้นโว้ว เยอะมากมีทั้งปูกุ้งหอยอะไรอ่ะกินหอยอยู่เหรอโอ้โหน่ะแล้วก็บอก โอ้เซียนหอยตัวจริงกล้องผ่านมาดีไรมีแต่ดูดหอยดูดหอยมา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  กินข้าวกันเถอะ
ไม่เคยกินแต่แม่งอร่อย
หรอ
ใช่อร่อยมาก
โอเคงั้นก็รีบกินกินให้อิ่มๆกินให้มีความสุขซะเพราะกินเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปนั่งตรงนู้นเพื่อทำงานนะจ๊ะอย่าลืมว่าวันนี้เรามาเพื่อทำงานนะจ๊ะผมก็นี่ไงมาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วยดีไหมล่ะ
ใจครับเข้าใจ ดีนะแต่แปลกใหม่นี่ครั้งแรก
<laughs>
ที่ต้องมานั่งโฮมสเตย์และตัดงานไปด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขน PC มาทางโฮมสเตย์
ปกติคนทั่วไปเขาก็เอาโน้ตบุ๊กมาเนาะแล้วขน
อ่า
PC มาไม่พอต้องขนเข้าเรือมาอีก <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันตื่นเต้นมากถ้าตกลงไปนี่ก็ 30,000 นะทุกคนจริงข้าวก็ไม่มีอะไรนะครับเอามาจริงๆไม่ต้องถ่ายก็ได้แต่อยากถ่ายเพื่ออวดคนดูเฉยๆว่าเราได้กินของดีๆนะคนดูกินอะไรกันอยู่
นี่
อับน้ำอับน้ำน้ำ ไหน อู้อาชน ครับ
อ๋อ ปลา
ปลาโอเค
ไอ้เจ๊ก
โอ้ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ อู้ปลาชาโค <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ
ครับ
ฝีมือเราเองฝีมือเราเองแต่ฝีมือพี่เขาย่าง <laughs> นี่ปลาพวกผมตกนะนี่ปลาพวกผมตกอ่ะเอ้า อ๋อโอ้ feel เหมือนปลาดุกแต่หน้าตามันก็คล้ายๆปลาดุกอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็คือปลาดุกน้ำเค็มนะจ๊ะ โอ้โหเหลืออะไรให้อัวเหลืออะไร <laughs> อ๋อเหลือไอตัวนี้ให้เหรอโอเค ฟิล์มกินข้าวมันก็จะประมาณนี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็กินกันให้ดูแบบฉ่ำๆอ้าวๆงำ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเธอเป็นพนักงานต้อนรับเหรอ พอดีว่าตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่นะครับก็นี่คอมของผมผมก็เขียนสคริปต์อยู่ส่วนนี่ตากล้องของผมเขาก็กำลังตัดงานอย่างง่วงนอนและง่วงเงียอยู่ <laughs> ก็นั่นแหละจะให้ทุกคนเห็นครับว่าเราทำงานกันจริงๆจริงๆครับดูสิ
จริง
<laughs> รักว่ะอยากมีโกลเด้นเลี้ยง
น่ารักกว่าวันเกิดเยอะ
ฮะว่าไงนะ
น่ารักกว่าวันเกิดเยอะ
น่ารักกว่าฟงฟง <laughs> สวัสดีครับ อยากได้อะไรเอ่ยฮะเด็กเอ็นคนนี้ว่าไงโอ้ ผมขอโทษเอาไปเลยอ่ะโอ้โหมียกเท้าใส่กันด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำงานต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ไม่ผมจะต้องทำงานให้เสร็จไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแต่เดี๋ยวผมจะนอนครับเพราะผมต้องขับรถ ครับก็ตอนเช้าแล้วเราก็ต้องกลับบ้านกันแล้วยกให้ดีๆนะจ๊ะหนูจ๋า bye bye นะครับกลับแล้วครับโอเคผมก็ยกข้าวของกันกลับแบบนี้เลยมาตรงนี้แล้วเสี่ยวทุกทีเลยเท่เอาดีๆนะอย่าสะดุดนะมึง โอเคอะเดี๋ยวพวกเราก็จะกลับแล้วยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วย
ขอบคุณมากๆนะ
โอเคขอบคุณครับนี่ก็เป็นเพียงแค่คลิปที่ 4 ใน 30 วัน 30 คลิปของพวกผมยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะแล้วก็ฝากให้ยศเจลลี่ฝากเพื่อนๆของเราด้วยแล้วก็นั่นแหละครับเจอกันใหม่ในคลิปที่ 5 จ้า บ๊ายบาย
ตอนนี้คุณสามารถสั่งซื้อเข็มกลัดนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยในราคาเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้น และนี่ก็เพื่อทุนในการสร้างโรงเรียน High End High School ในฝันของพวกเรา สั่งเลย